ชนาทิพย์พร้อมไหมคะ พร้อมนะครับ พร้อมไหมครับ พร้อมครับ ชนาทิพย์วาดรูปสี่เหลี่ยมให้ครูจูหน่อยครับ ขอบคุณมากค่ะ คอคนคอระฆังค่ะ กวีวัฒน์ค่ะ กวีวัฒน์พร้อมไหมคะ กวีวัฒน์พร้อมไหมคะ พูด พร้อมครับ โอเค กวีวัฒน์วาดรูปสี่เหลี่ยมให้ครูจูหน่อยค่ะ ตรงนี้ โอเค ขอบคุณมากค่ะ จอจานอานาวิน อานาวินค่ะ เชิญนั่งครับ อ่ะ อานาวินพร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ โอเค อานาวินวาดรูปสี่เหลี่ยมให้ครูจูหน่อยค่ะ อืม ขอบคุณค่ะ ชอชิง เชิญครับตะวัน นั่งครับ พีรพัฒน์พร้อมไหมคะ พร้อมครับ โอเค วาดรูปสี่เหลี่ยมให้ครูจุหน่อยค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ <laughs> เอ่อ ไอราดา ไอราดาเชิญค่ะ อ่ะ ดินสอครูจุ๊บก็ได้ ไอราดาพร้อมไหมคะ ไอราดาวาดรูปสี่เหลี่ยมให้ครูจุ๊หน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ นวินดา นวินดาเชิญค่ะ นวินดาพร้อมไหมคะ โอเค นวินดาวาดรูปสี่เหลี่ยมให้ครูจุ๊หน่อยค่ะ อืม พอใจไหม พอใจ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เอ่อ ดอชดา อินติฮัตโอเค ดินสอหนูก็ได้ค่ะ เชิญค่ะ เตียนพร้อมไหมคะ พร้อมนะ แต่เตียนวาดรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้ให้ครูจุหนึ่งรูปค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ พอใจไหมล่ะ วาดใหม่ไหม หรือพอแล้ว บีน่า บีน่าเชิญค่ะ บีน่าเชิญค่ะ บีน่าตอบประตักมาหาครูจุค่ะ บีน่าพร้อมไหมคะ พร้อมจ้า บีน่าเขียนรูปสี่เหลี่ยมให้ครูจุหนึ่งรูปค่ะ ค่ะ จับดินสอยังไงดีนะ ครูจุสอนจับดินสอยังไงนะ ปลาฉลามทำยังไง ปลาฉลามก่อน ปลาฉลามก่อน อ้าว ปลาฉลามก่อน วาดรูปสี่เหลี่ยมค่ะ